เกือบเกือบเกือบ
คุณไหมมาแล้วค่ะ เก็บ
หลังจากที่เราอ่ะเล่นเมื่อกี้เสร็จเราก็ต้องมาถูแต่ว่าวิธีถูของเราอ่ะมันจะสนุกกว่านั้นมากเพราะว่า
นะคะ
เราจะเต้นแบบเต้นเช็ดเปลี่ยนเปลี่ยนรองเท้าเอิง นี่นะครับ
ก็ลืออึด
ว่ายว่าย ล้ม ตกใจเลย พี่ชอนเป็นคนถูพื้นเองนะครับโดยการเต้นถูพื้น นี่นะนี่เต้นนะให้เต้นให้เพื่อนๆหน่อย
ว้าเออ
ส่วนโกอุก็ตามเก็บความเรียบร้อยนะคะ
ว้าย ลื่นจังครับ
ลื่นจังเลย
ว้าย
เกือบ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 แล้วเกือบแล้ว
เปลี่ยนรองเท้าเหรอเปลี่ยนรองเท้าใหม่ดีกว่า
นะจะเอารองเท้าคู่ใหม่ให้ คู่ที่หนึ่งไอ้ข้างที่หนึ่ง ข้างที่สองดึง อ่าไปเลยรองเท้าคู่ใหม่
รองเท้าคู่ใหม่มาแล้วค่ะ รองเท้าคู่ใหม่ มันเปลี่ยนรองเท้าคู่ใหม่อยู่ อึบอึบอึบ ว้าว เว้ย เว้ย
ไปเลย อ่ะเสร็จสักที
ที
เสร็จสักที
เลยผมเล่นสเก็ตเลย
เราถูพื้นเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวลากันไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวดูกันว่าคลิปหน้าจะทำอะไรต่อเนาะ บ๊ายบายเพื่อนๆ
เป่าลูกโป่ง
ไปลูกโป่งเหรอมีลูกโป่งไหม
ไม่ใช่เป่าลูกโป่งที่ที่ผมจะหมุนออก
อ๋อโอเคโอเค
ที่ใบพัดมันหมุนหมุนหมุนให้ให้ ให้ให้ฟองออก
อ่ะรู้แล้วออกแล้ววันไหนโอเคบ๊ายบายเพื่อนๆไปก่อนบ๊ายบายครับ